ยินดีต้อนรับและขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังพอดแคสต์ พักกาย พักใจ กับเราพันธกิจมานาประจำวัน เป็นความน่ายินดีที่ได้เปิดพระวจนะของพระเจ้าไปพร้อมกับคุณในค่ำคืนนี้ เพื่อพบกับความล้ำลึกและพระทัยที่ชื่นชมยินดีของพระเจ้า และพระประสงค์ที่ทรงมีต่อประชากรของพระองค์ ขณะที่เราเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการใคร่ครวญ ให้เราอยู่ในท่าที่สบายที่สุด สูดหายใจเข้าออกลึกๆ ผ่อนความตึงเครียดในร่างกายของคุณลง ขณะที่คุณเข้ามารับฟังพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า ระลึกถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ และความรักอันไม่สิ้นสุดที่พระองค์มีต่อคุณ พระองค์ปรารถนาจะเติมกำลังใจให้กับหัวใจของคุณในวันนี้ พระองค์อยากเร้าใจคุณ ให้คุณวางความเชื่อไว้ในพระองค์ในทุกด้านของชีวิต ให้เราทูลขอพระองค์ให้ทรงตรัสกับเราผ่านพระวจนะในเวลานี้พระบิดาบนสวรรค์ผู้ทรงรักเราในค่ำคืนนี้ ขณะที่เราวางเหตุการณ์ต่างๆในวันนี้ลง และเพ่งสายตาไปที่พระองค์ เราอธิษฐานขอพระองค์ทรงเสด็จมาพบกับเรา ตรัสกับเราผ่านพระวจนะที่เรากำลังจะอ่าน ขอให้เราได้ยินความจริงสำหรับเราที่มาจากพระทัยพระองค์อพยพบทที่เจ็ด ข้อที่สิบถึงข้อที่สิบสามกล่าวว่า โมเสสกับอาโรนจึงไปเข้าเฝ้าฟาโรห์และทำตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชา อาโรนโยนไม้เท้าลงต่อหน้าฟาโรห์และพวกข้าราชการ ไม้นั้นก็กลายเป็นงู ฟาโรห์ทรงเรียกพวกนักปราชญ์และพวกนักวิทยาคมมาเขาเป็นพวกที่ใช้เวทมนต์คาถาแห่งอียิปต์จึงทำได้เหมือนกันด้วยศิลปะอันลี้ลับของพวกเขา เมื่อเขาต่างคนต่างโยนไม้เท้าลง ไม้เท้าเหล่านั้นก็กลายเป็นงู แต่ไม้เท้าของอาโรนกลืนไม้เท้าของพวกเขาเสียสิ้น ถึงกระนั้นพระทัยของฟาโรห์ก็ยังกระด้างไม่ยอมฟังเขาทั้งสองจริงดังที่พระยาเวห์ตรัสไว้แล้ว โมเสสและอาโรนตกอยู่ในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม เมื่อพวกเขาเผชิญหน้ากับฟาโรห์ผู้มีอำนาจ พวกเขาได้ทำตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาแล้ว แต่ผลที่เกิดขึ้นในขณะนั้นช่างน่าผิดหวังเหลือเกิน พวกเขาทำการอัศจรรย์ตามที่พระเจ้าสำแดงแก่พวกเขา แต่นักวิทยาคมของฟาโรห์ก็ทำได้อย่างเดียวกัน แน่นอนว่าไม้เท้าของอาโรนกลืนไม้เท้าของพวกเขาเสียสิ้น แต่นั่นก็ยังบอกได้ยากว่า ใครคนไหนที่ทำงานให้กับพระเจ้าเที่ยงแท้กันแน่ และฟาโรห์เองก็ไม่ได้รู้สึกเกรงกลัวเลยสักนิด คุณเคยผิดหวังหลังจากเพิ่งจะทำตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบัญชาไว้บ้างหรือไม่ นั่นกลายเป็นเรื่องที่น่าคับข้องใจมากทีเดียว เมื่อไม่เห็นผลตามที่เราหวังไว้ แม้เรารู้สึกว่าเราได้ทำทุกอย่างถูกต้องแล้ว แต่อย่าเพิ่งท้อใจ อุปสรรคจากเรื่องราวในพระธรรมอพยพทั้งหมด เป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่พระเจ้าทรงวางไว้อย่างสมบูรณ์แบบ สิ่งนี้ไม่ได้ทำให้พระองค์ทรงแปลกใจ แท้จริงแล้ว การแข็งขืนดื้อดึงของฟาโรห์จะกลายมาเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่สุดของพระเจ้า แผนของพระองค์ดำเนินมาถูกทางแล้ว บางครั้งการทำสิ่งที่ถูกต้องนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ทำให้รู้สึกสับสน แต่จงเลือกที่จะวางใจองค์พระผู้เป็นเจ้าในช่วงเวลาเหล่านั้น เพราะพระองค์ทรงทราบดีว่า พระองค์กำลังทรงทำสิ่งใดขณะที่เราเข้าสู่การอธิษฐาน ให้คุณผ่อนคลายส่วนต่างๆในร่างกายของคุณลง เริ่มจากปลายเท้าขึ้นมา หมุนไหล่ ยืดนิ้วมือนิ้วเท้าของคุณ ปล่อยวางความคิดที่เข้ามาดึงใจคุณ และแทนที่ด้วยความปรารถนาจะพัก ในการทรงสถิตขององค์พระเจ้า ผู้ทรงฤทธานุภาพ พระผู้ช่วยให้รอด และผู้จัดเตรียมของคุณ เหมือนที่เราได้รับการเตือนใจจากอิสยาห์บทที่ สี่สิบ ข้อที่ สิบสอง ถึงข้อที่ สิบสี่ ว่า ใครตวงน้ำทั้งหลายด้วยอุ้งมือของตน และวัดฟ้าสวรรค์ด้วยคืบเดียว ทั้งบรรจุผงคลีของแผ่นดินโลกไว้ในถังตวง ใครชั่งภูเขาทั้งหลายด้วยตาชั่ง และชั่งบรรดาเนินเขาด้วยตราชู ใครให้คำแนะนำแก่พระวิญญาณของพระยาเวห์ หรือเป็นที่ปรึกษาของพระองค์ ผู้ให้คำสอนแก่พระองค์ ใครที่พระองค์ทรงต้องปรึกษาเพื่อจะรู้แจ้ง และใครสอนทางแห่งความยุติธรรมให้พระองค์ ใครสอนความรู้แก่พระองค์ และสำแดงให้พระองค์ รู้ทางแห่งความเข้าใจ ให้เราปล่อยวางเรื่องราวต่างๆในวันนี้ลง และวางรายการต่างๆ ที่จะทำในวันพรุ่งนี้ไว้ก่อน เวลานี้ให้เราเข้ามายังสถานนมัสการในหัวใจเรา ที่นั่น องค์พระผู้เป็นเจ้ากำลังคอยฟังคำอธิษฐานของคุณ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า เราเลือกไว้วางใจในพระองค์ แม้ในเวลาที่หลายสิ่งดูไร้เหตุผล ขอทรงเสริมสร้างความเชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ใด เพื่อให้เรายังคงเข้มแข็ง แม้ในเวลานั้น เราจะยังไม่เข้าใจในสิ่งที่พระองค์กำลังทำก็ตาม ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า เราเชื่อในพระองค์ เราวางใจในความดีงามของพระองค์ เราวางใจในพระปัญญาของพระองค์ เราวางใจในความรักของพระองค์ เราเชื่อในพระทัยของพระองค์ สุภาษิต บทที่สาม ข้อที่ห้าถึงข้อที่หกกล่าวว่า จงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า แล้วพระองค์เองจะทรงทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น ให้เราจบลงด้วยการอธิษฐาน พระบิดาบนสวรรค์ ขอให้ความสับสนและความผิดหวังที่เราอาจเจอในอนาคต จะไม่ทำให้ความเชื่อของเราสะดุดได้ เหมือนที่เคยเกิดบ่อยครั้งในอดีต เรามอบวางวันพรุ่งนี้ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ และอธิษฐาน ขอให้เรานอนหลับในสันติสุขที่โอบล้อมด้วยความรักและการปกป้องที่มาจากพระองค์ เราอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน